เอ่อสวัสดีครับ อันนี้บัญชี zero อืม ก็ได้สองร้อยนะ ทุนหนึ่งพันกับหนึ่งจุดสามสี่ อันนี้คือดอยนะคะ ก็คือด้วยความว่าตอนกลางวัน อันที่จริงอ่ะเล่น เอ็ม ห้า อย่างเดียวก็ได้ คือหมายความว่าเล่นแค่หน้าเดียว หน้าเดียวหมายความว่าคือถ้าแท่งแดงอ่ะมันออกมาอย่างเงี้ย มันออกมาตัด บี บี นอก ภูเขาอ่ะอยู่ใต้น้ำ อาร์ เอส ไอ ชนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ในแนวดิ่งนะ หนึ่ง ตรงเนี้ยจุดเข้าหนึ่งจุดนะคะ เข้าตรงเนี้ย คือเวลามันเข้าแล้วมันขึ้นไปอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่พ้นมันจะลงมาอีกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเอาชัวร์น่ะ คือเราเข้าไอ้ตรงเนี้ยปุ๊บ อย่างเงี้ย เท่าไหร่อะมองไม่เห็นอย่างเงี้ย ใช้โทรศัพท์เนาะจอน้อย อ่า เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ อ่ะ เข้าเจ็ดสี่ ก็เก็บ พอมันขึ้นมา เรา คือตรงเนี้ย ถ้า เอ็ม ห้า เราก็เฝ้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อาจจะบังหน้าทุนไป อ่า เห็นไหมคะ มันก็จะมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด ตรงเนี้ยเราได้เท่าไหร่ เจ็ด เจ็ดสี่ มา เจ็ดแปด ก็ สี่ร้อย จุด ใช่ไหมคะ อ่า สี่ร้อย จุด เพราะอะไร เพราะว่าตรงเนี้ยมัน มัน มัน มันต่อให้มันขึ้นไป มันจะขึ้นสั้น เพราะอะไร เพราะเส้น เส้นสีส้มนี่คือ อี เอ็ม เอ สองร้อย อ่ะ มันกดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราดูจากที่ผ่านมา มันก็จะไหลไหลไหลลง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเวลาเราเข้า เราเข้าตรงนี้ เราเข้าตรงที่เป็นแท่งเนี่ย ตรงที่เป็นแท่งแดงเนี่ย แท่งแดงตัด บี บี นอกเนี่ย แต่ว่าภูเขาฝั่งด้านนี้เราจะไม่เห็น ตรงนี้เราจะไม่เห็น เราจะเห็นแค่ตรงนี้ ตอนที่มันลงมา ตรงเนี้ย เวลามันลงมาเป็นแท่งนี้ให้รอเลย รอเลย พอมันขึ้นเป็นสีเขียวเมื่อไหร่ก็เข้า ถ้ามันภูเขาอยู่ใต้น้ำนะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ มันไปแตะ สามสิบ หรือต่ำกว่า สามสิบ จุดเข้าก็เข้า เข้าแล้วก็เก็บ เก็บแล้วก็รอใหม่ ถ้ามันรอใหม่แล้วมันลงมาอีก พอรอใหม่เสร็จใช่ไหม อาร์ เอส ไอ มันจะเชิดขึ้น ตรงนี้เรายังไม่เข้า เราก็รอให้ อาร์ เอส ไอ มันลงมานี่ มาเกี่ยตรงนี้ มันก็จะเป็นจุดเนี้ย เราก็นั่งรอเลยว่าแท่งแดงมันตัดหรือยัง ถ้าตัดปุ๊บเป็นเขียวปุ๊บก็เข้า เข้าก็รอรอรอ ก็บังทุนไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าบังทุนไปเรื่อยๆ แล้วภูเขาอ่ะมันเริ่มหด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  แล้วมันจะมาตัดตัดขึ้นน่ะ ถามว่าบางคนซื้อจังหวะตัดภูเขาตัดขึ้นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็คือซื้อไม้นี้แล้วไม้เดียวแล้วก็รอถือยาวไป อ่า ถ้ามันขึ้นไปเหนือตรงเนี้ย เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็ถือไปเรื่อยบังทุนไป พอมันแดงเราก็เก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้นี้เราก็จะได้ ไม้แรกเราได้ สี่ร้อย จุด แต่ไม้เนี้ยเราได้เท่าไหร่ เนี่ย สามสามเจ็ดศูนย์ แล้วเราไปเก็บ สามสามเก้าศูนย์ สองพัน จุด ออก ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็ได้แล้วอะ สองร้อย ไม้เดียวนะ ถ้าพูดถึง ถือได้เปล่า เออ แล้วทีนี้อันนี้มา อันนี้มาเนี่ย ภูเขาลงมาเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ยังไม่เข้า ก็ยังไม่เข้านะ ส่วนใหญ่ถ้ามัน ถ้าแท่งมันเข้ามาอยู่ใน เข้ามาอยู่ใน บี บี ในเนี่ย เส้น บี บี ในก็คือเส้นเหลืองอ่อนๆเนี่ย อยู่ใน บี บี ในส่วนใหญ่ก็คือไม่เล่น ไม่เล่น ไม่ต้องเทรด อันนี้ก็อาจจะรอลงมา รอจนกว่าแท่งแดงมาตัดตรงเนี้ย มาตัด บี บี ล่าง แล้วก็ภูเขาอยู่ใต้น้ำ อาร์ เอส ไอ แตะ สามสิบ เข้าเงื่อนไขก็ค่อยบายใหม่ อ่า เล่นหน้าเดียว เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แอปก็เล่นหน้าเดียวนานๆทีจะไปกด sell นานๆทีจะไปกด sell เล่นหน้า buy คืออันนี้ก็โดน cut ไปเมื่อวาน เสียดายอยู่ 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 ด้วยความว่าเมื่อวานนี้กดประมาณสี่พอร์ตพร้อมกัน ดูไม่ทัน นะ ถ้าไม่งั้นก็ได้กำไรแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ได้สองร้อยอยู่ เออ ได้สองร้อย นะคะ วิธีการก็อินดี้แอปแหละ อินดี้แอปก็คือเนี่ย สามจุด เนี่ย หนึ่งและสองและสาม ให้มันตรงกัน สามจุดตรงกันในเส้นแนวดิ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าแอปเพิ่มไอ้ บี บี double บี บี มาเฉยๆ เพราะว่า double บี บี อ่ะจะใช้แค่ time frame เดียวคือ เอ็ม สิบห้า ทีนี้ถ้าเรากดไป time frame เอ็ม สิบห้า time frame เอ็ม สิบห้า คือหมายความว่าเขาต้องมาแตะอย่างนี้ แตะอย่างนี้แล้วเขาเข้าเข้ามาเส้นข้างใน อ่า เข้ามาคาบเส้นตรงนี้ เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเก็บที่ บี บี ในหรือ บี บี นอก อ่า เอ็ม สิบห้า ถ้าใครแบบ เล่นขึ้นมาใหญ่หน่อย นะ แต่ว่าทักษะมันก็จะอยู่เดียวกันก็คือ แท่งแดงอยู่ข้างล่าง ตัด บี บี นอก ภูเขาใต้น้ำ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ แตะ เนี่ย ตรงกันสามจุด เข้าตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ถ้า บี บี ในคุณเหลือไม้คุณก็มาเข้าตรงที่ อ่า ใครที่ใช้หลักแท่งเทียนอะ แท่งเทียนอะ อย่างแท่งแดงเนี้ย แล้วไอ้แท่งเนี้ยมันขึ้นมาแล้วมันเหนือ ก็มาเข้าตรงนี้ก็ได้อีกแท่งอีกอันนึง แต่ส่วนใหญ่เล่นแค่ทีละไม้ เต็มที่ไม้สองเอาไว้แก้นะ ถ้าเผื่อว่า แต่ส่วนใหญ่ก็คืออย่างเงี้ย ถ้ามันตัดออกก็เข้า แต่ว่าอย่างเงี้ย แต่ อาร์ เอส ไอ อ่ะมันต้อง ต้องอย่างนี้นะ จุดเนี้ย จุดนี้ก็คือแท่งเขียวเนี้ยเข้า แล้วขึ้นมาเก็บออก อย่างเงี้ยค่ะ แต่อาจจะรอนานหน่อย นะก็รอ รอเล่นนะ รอนาน กว่าจะได้เทรด มันก็ มันก็จะทำให้เราเทรดน้อยลงประมาณนั้นนะคะ สี่ชั่วโมงก็เหมือนกัน เนี่ย สี่ชั่วโมง เวลาแท่งมันหลุดออกไปอย่างเงี้ย หลุดออกไป แต่ถ้ามันหลุดออกไปตรงเนี้ย จะเห็นว่าภูเขามันเพิ่งลง เพราะฉะนั้นอ่ะมันลงได้อีก ความหมายก็คือหมายความว่าถ้าตรงเนี้ยแท่งแดงมันตรงเนี้ยปุ๊บ เรารอก็ได้รอมันเด้งกลับ ไม่พ้นมันก็ลง เพราะว่าภูเขาอะ ถ้ามันลงมาติ่งนึงอะ มันก็ลงได้อีก เหมือนเวลามันขึ้นนะคะ เหมือนเวลามันขึ้นอย่างตรงเนี้ย เวลามันขึ้นหนึ่งติ่งอะ มันก็ขึ้นได้อีก ถ้ามันมาจากข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ จุดเนี้ย เนี่ยค่ะ แนวดิ่งเนี้ย แท่งแดงตัด บี บี นอก ภูเขาปลายมนอยู่ใต้น้ำและ อาร์ เอส ไอ แตะสามสิบเนี่ย จุดเข้าก็คือประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสี่ชั่วโมงเห็น เห็นเส้นสีเหลืองอ่อนๆนี่ไหมคะ สีส้มเนี่ย มันอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยอ่ะ ให้อย่างเงี้ย แล้วมันตรงจุดเนี้ย บายโลด ยังไงก็บาย เพราะว่ามันจะขึ้น แล้วมันทำให้เราอะระยะ เอส แอล ใกล้ โอเคเนาะ